ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านรองต่อศักดิ์ก็กำชับแล้วนะครับว่าหลักฐานถึงใครก็ดำเนินคดีไม่ไม่เว้นนะครับ เรามาวันนี้เพื่อให้ทีมสืบสวนกับสอบสวนเนี่ยได้ดูว่าพยานหลักฐานเนี่ย ไปถึงไหนแล้วและจะดำเนินการยังไงต่อนะครับก็เป็นแนวทางในการสืบสวนสอบสวนต่อไปนะครับรอหลักฐานอีกนิดหน่อยนะครับ
อีกประมาณกี่ไม้อะคะ
น่านเห็นไหมต่อเห็นไหม ก็อีกกี่หมายเดี๋ยวดูว่าหลักฐานถึงใครก็ดำเนินคดีคนนั้นนะครับไม่มีเว้นอยู่แล้วเพราะว่า
ในในส่วนตรงนี้คือที่ออกนี่จะเป็นในส่วนของกลุ่มบัญชีม้าหรือว่าจะเป็นในส่วนของตัวละครหลัก
คงบัญชีม้าไม่มีแล้วมั้งเนาะบัญชีม้าเราเราก็จับไปเยอะแล้วทั้ง ทั้งเครือข่ายหลักเองกับเครือข่ายที่เกี่ยวข้องเราก็จับไปสามสิบสามแล้ว
และในส่วนของตำรวจนะฮะที่เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องอันนี้คาดว่าจะได้ดำเนินการออกหมายจับไหมครับ
ตำรวจเกี่ยวข้องตรงไหนฮะ
รองสารวัตร
รองสารวัตรไบรท์อะค่ะ
อ่า
อ๋อนั่นน่ะสิพูดถึงนะตกใจหมดว่าตำรวจที่ไหนมันเกี่ยวข้องเลย
คดีนี้นะครับ
อันนี้ณตอนนี้เขายังปฏิเสธว่าว่าเขาไม่รู้ว่าพี่เขาทำอะไรนะแต่ว่าจากคำให้การเขาเนี่ยก็เป็นประโยชน์กับเราในมีพิรุธหลายเรื่องนะครับ
เขาทำหน้า
เรียนเรียนเรียนถามนิดนึงได้ไหมคะ
ป้านะ
นิดเดียวค่ะ
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเราอินเสิร์ตอย่างเดียวเห็นไหม
ว่า ว่าวันนี้เรามีการเรียกประชุมเพื่อสรุปด้วยไหมคะพี่
ยังยัง เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูก่อนยังไม่เห็นรายละเอียดเลย
ได้ได้